น้องหญิงไปตลาดอิ่มเอมค่ะอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะ ตลาดก็เปิดใหม่ไม่นานนะเจ้าค่ะ แต่ว่าที่จอดรถเขาเยอะทีเดียวร้านค้าเริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปซื้อของหวานร้านหนึ่งจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆเลย เขาเปิดช่วงเช้านะคะ ปิดดึกเลยนะ ใครอยากมาเที่ยวมาช้อปปิ้งมาได้เลยค่ะ บรรยากาศดีอยู่ติดโลตัสสระบุรีนะคะ จะบอกว่าเขามีที่นั่งทานอยู่ที่นี่ด้วยนะ ที่นั่งทานอยู่ฝั่งซ้ายก็จะมีร้านค้าของทานเยอะแยะโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะทีเดียวค่ะ ก็จะมีร้านแบบนี้นะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปดูอีกร้านนึงจะบอกว่าร้านนี้โอ้โห สุดยอดจริงๆ ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าทอดไม่หวาดไม่ไหวค่ะ อันนี้จะเป็นที่เขารับประทานอาหารเที่ยงกันนะคะ น้องหญิงเลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูค่ะ มาเจอแล้วจ้ามาเจอแล้ว ร้านบิ๊กกล้วยทอดนั่นเองค่ะ สาขา2นะคะอยู่ตลาดอิ่มเอมค่ะ มีขนมไข่เต่าข้าวเม่าข้าวโพดนะคะ ขนมบัวจิ๋วนะคะ แล้วก็กล้วยทอดนะคะ มันทอดเขาก็มีนะเจ้าค่ะ แต่ว่าเขาขายดิบขายดีมากคนต่อคิวเยอะมาก น้องหญิงเลยมาอุดหนุนค่ะ จะบอกว่ารสชาติเขาอร่อยจริงๆ หลากหลายด้วยนะ มาซื้อได้ก็ขายชุดละ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะเต้าหู้เขาก็มีนะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ น้องหญิงขออนุญาตกลับก่อนนะคะ วันนี้อุดหนุนมาเยอะเลยทีเดียวว้าวสุดยอดมาก